สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มากินข้าวกับยายติ๋วจ้าตำซั่วขนมจีน แล้วก็มีโหยไก่ผักมาเป็นสวนนะคะ มาโหยเล็บมือนางค่ะ มากินกับยายเด้อค่ะเด้อให้เห็นยายหน่อยๆเนาะค่ะเนาะจ้า ผักบ่ต้องเห็นก็ได้จ้าโอ้ มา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 อร่อยด้วยกันจ้า ผักกับมีสลัดหน่อไม้กระถินเนาะค่ะเนาะจ้าหน้าสดๆอาบน้ำออกมาใหม่ๆจ้า ปากบ่แดงก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะจ้า มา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 กินนำยายติ๋วเด้อ โหยไก่จ้าวิธีทำกะยายติ๋วก็ลงคลิปให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ เออ มามากินนำยายติ๋วจ้า จ้ามาโอ้ลืมกินขนม2 เม็ดจ้า <laughs> ขนม2 เม็ดนะคะ ยายติ๋วเฮ็ดสั้นๆเด้อจ้าเด้อคลิปกินแซ่บๆเฮ็ดสั้นๆให้พี่น้องเมืองจ้า อึ๊บ โอ้ตาย ส้มตำปลาร้านัวแม่ติ๋วนะคะมาค่ะมามากินนำกันจ้ะ ข้าวสวยร้อนๆ เข้ากันคักขนาดจ้ะ กระถิน มา แซ่บๆ หอม กระเทียมดอง โหยไก่ ละลายในปากเลยจ้ะ หน่อไม้ถุง แซ่บเด้อจ้ะ เอามาต้ม โยยกะเผ็ด ตำบักหุ่งกะเผ็ดจ้ะพี่น้องจ๋า กาดหอม ผักสลัด ยายจะเฮ็ดสั้นๆ เด้อจ้ะ ยายติ๋วขอจบคลิปนะคะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากินโหยไก่กับตำบักหุ่งนำยายติ๋วจ้า ตำซั่วขนมจีนนะคะ บ๊ายบาย เลิฟๆ จ้า